โอ้โหพี่น้องฮะดอกไม้สีส้มๆสวยงามมากเลยฮะ ยุคนี้ รู้สึกว่าจะเป็น ยุคที่ฮิตสีส้มนะฮะใครสนใจก็ลองหามาปลูกดูฮะเนี่ย เห็นไหมฮะสวยงามมากๆเลย อันนี้คือรักแรกพบนะฮะสีส้มสวยจริงๆฮะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
วันนี้มาเดินตลาดนัดฮะแต่ว่ามาช้าฮะเขาไปกันหมดแล้วนะเหลืออยู่2ต้นเนี่ยแหละ แต่ก็ยังสะดุดตาอยู่นะ นี่ฮะ ไม้สวยๆที่ร้านคุณกิ๊กฮะ นี่ รักแรกพบนะ นี่เห็นไหมฮะ เห็นสีส้มแล้วโอ้โหสะดุดตาจริงๆฮะเนี่ยดอกสวยฮะสวยมาก เนี่ยนะ รักแรกพบสีส้มฮะ เนี่ยที่ร้านคุณกิ๊กเนี่ย ใครสนใจก็ทักได้นะทักไปที่เพจได้เลยฮะส่งได้ นะ ค่าส่งอาจจะแพงหน่อยเพราะว่าหนักกอใหญ่นะ แต่ว่าไม้หายากเนี่ยน่าสนฮะเนี่ยออกดอกกันเพียบเลย เนี่ยดูรอบๆฮะเนี่ยดูแต่ละ ดอกกำลังตุมๆเนี่ยโอ้โหสวยมากเนี่ย ใครสนใจก็ด่วนเลยฮะด่วน ดูคลิปแล้ว เข้าไปเลยฮะ แจ้งที่เพจ กิ๊กกล้วยไม้ได้เลยไม่งั้นไม่ทันนะเพราะว่า ไม้หายากนะ เนี่ยที่มาในเหลืออยู่ต้นเดียวฮะเนี่ย120เองนะเนี่ยราคาอยู่ที่120ต้นสูงประมาณสัก50เซนนะประมาณนะ50-60 เซน เนี่ย ครึ่งเมตรว่างั้นเถอะนะเนี่ยเป็นพุ่มสวย นะ เนี่ย120 บาทฮะ นะส่วนอีกต้นนี่อันนี้น่าจะเป็นเข็มชมพูนุชนะสีชมพูสวยๆเนี่ย อันนี้ก็ ราคาเหมือนกันฮะ120 บาท แม่ค้าบอกจำไม่ได้นะเล็กลองค้นดูเขาบอกว่าเข็มชมพูนุชไม่รู้จะใช่หรือเปล่านะใคร รู้จักนะก็ ลองทักมาเม้นมาฮะ นี่ฮะเหมือนดอกเข็มเลยฮะ อ่ะครับผมสลับ เดินตลาดกับน้าเล็กวันนี้พามาชมนี่แหละฮะ ไม้สวยๆ2ต้นเนี่ย ที่ชื่อว่าเข็มชมพูนุชกับ รักแรกพบสีส้มสวยๆ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ